เพิ่น
เอามันขึ้นมาเองบ่ครับเนี่ย
เออมันเพชรใส่เพิ่นฟ้าฟอดนี่นาง
ว่าพรเพิ่นว่าพรเองเนี่ย
เอา
มันฟ้าฟอดเอง
เพิ่นมักจังว่า
โอ้ยกูเที่ยงกูรู้หมดมันมาเองนี่นะถือเพิ่น เพราะมันเฮาสินั่นเด้มันมาเอง มันผ้าฟอดเอง
ไป
ครับผมขอกลับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ ร้านของเจ๊วอคนมีเซนส์นะครับผมเพราะว่าได้ข่าวจากทาง FC ว่าให้ตามเจ๊วอหน่อยนะครับผมเจ๊วอนั้นเป็นใครก็คืออยู่บริเวณอำเภอหนองหานนี่นะครับผมเพราะว่า ได้ข่าวมาว่ามีโชคมีลาภตลอดนะครับทางแอดมินก็ไม่รอช้านะครับ ก็ได้รีบมาเลยนะครับผมมาที่บ้านเจ๊วอปรากฏว่า เจอเจ๊วอพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามแนวทางว่าเจ๊วอมีแนวทาง แบบไหนมาฝาก FC กันบ้างเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของเจ๊วอกันครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊วอ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นจังไดเนาะผู้ฝันแม่นดูดูอัน เจ๊วอนี่ฝันต่องวดไปค่ะว่างวดนี่
โอ้ยฝันแล้วฝันว่าคนตายมาบอกไปลาบงัวให้กินขึ้น
ปะโต คนตายไปแล้ว
คนตายไปแล้วว่าเขาซื้องัวมา200ไปลาบไปกินเนี่ยมานะ
แซ่บบ่ล่ะง่วนน่ะ
โอ้ยข่อยว่าไป
โอ้ที่ซื้อสิ่งว่าโลละ200บ่
โลละ200
เอาคือบ่ไปเจ๊วอ
ว่าสิไปอยู่ข่อยเอ้าไปเฮียนมันเฮียนใจหัวผลมันโน่นแม่
อืม
ข่อยเพราะว่า ข่อยก็บ่ได้ไปลาบพระเจ้าจ้อย
อ๋อ
ข่อยไปข่อยสิตายก็บ่รู้จัก ข่อยบ่ไป
<laughs> บ่ตายหรอกค่ะเขาเอื้อนไปเอาทรัพย์
เอิ้นไปเอาทรัพย์เอาเงินเนาะ
แม่น
เขาซื้อ
มันสิออกบ้านเลขที่เพิ่นซะบ่
จากจะว่าเท่าไหร่
บ้านเลขที่เพิ่นรู้จักบ่ค่ะ
ยัง บ้านหลังเก่าเราบ่
เขาเบอร์อะไรนะอยู่หันล่ะ
เออ
บ้านนี้อัน เนื้อฮู้แต่ว่าเนื้อนี่โลละ200
เออโลละ200
แหมสิบ่มา20ซะบ่เจ๊
สองพูดจัก
200เนาะ200เท่านั้นตัว
200 ที่หวด
200
มันจะมาตัวนี้
เจ๊ว่ามักตัวใดค่ะบัดนี้
เจ๊มักเจ๊มักตัวไหนบ่เจ๊ ให้มันแม่นกันเจ๊ถ้าบ่แม่นเจ๊ก็อย่าเสียเงิน แต่บ่มันแม่เจ๊ก็บ่นั่น เจ๊เป็นคนหาเงิน
อ๋อให้มันแน่นอนก่อนน่ะต้องฝันย้ำได้หลายรอบเนาะ
เออ ได้รอบอกเป็นโตหัวเจ๊ค่อยเอา
โอ้อันนี้คือตัวงวดซื่อๆใกล้มือ
อันต่อหวดฝันเขาจะมาบอกสั้น
โอ้ใกล้ฮอดมือเขาสิบอกเป็นโตเลยติ
ไกลมือก็สิซื้อ ไกลมือก็สิซื้ออันนี้ฝัน
ตัวงวดฝันแต่ต้นเดือน
นอนคือได้ฝันแต่คนตาย
เอ้ามันสิตีไปจังใด
จัก ตายกับศูนย์ตัว
ตายกับศูนย์
ตายกับศูนย์อะ
ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าบ่ค่ะ
เท่าตายถ้าฝันให้
ผู้เฒ่าตาย
น้ำท่วมบ้านโน่น น้ำท่วมบ้าน ทางวัดบ้านหนองสาวคำน่ะวัดปัญญานี่
คุ้มโนนน่ะ
อืม
ท่วมหมดบ่
อืมน้ำท่วมป๊าด
คุ้มโนนนี่หมู่อะไรครับ
น้ำคือหลาย
หมู่17
หมู่17นั่นล่ะนาง
หมู่ 17
อืม
เอ้า
บาดนี้คนตายนี่รู้จักอายุเพิ่นบ่ค่ะ
หมู่ 17
บ่รู้จักว่าเขาตายไปแล้วเขาตายไปแล้วเขาฝันเห็นเขา
อ
โอ
เห็นยายง
ืม
้
บมาบ่เคยฝันเห็นเขาจักเที่ยเดะ
ต้องไปเบิ่งบ้านเลขที่แล้วมันสิรู้เนาะ
ต้องไปสอบ้านเลขที่ต้องสออายุเด้ค่ะนี่
อืม
อืมแม่น
จักอายุเลาเท่าใด
เจ๊วอถามเบิ่งเด้อ
อายุยายงบเท่าใดฮึ
ห่ามาจังๆเดะงวดนี้
ตอนเลาตายเพิ่นจักปี
เลาก็ตายโดนแล้วก่อนยายออกพู้น
ตอนเลาตายก็ไปเลา
อืมก่อนยายออกพู้นเลาตายโดนแล้วแฮ่งฝันเห็นเลา
อืมแต่ว่าหั้นฝันเห็นคนที่ตายแต่ที่แน่ๆผู้หญิงบ่ค่ะ
อืม อืม ย้านมาศูนย์ในโลกนาง
มาศูนย์ป่ะครับ
เออสิแม่น04นี่ล่ะ
โอ้04บาดนี้เอ้าสอไปสอมาได้ 04 แล้ว
อืมๆ แม่หญิงน้ำสี่นาง
อื
คนตายมันเป็นศูนย์แม่หญิงตายก็สี่นั่นตั่วน้ำสี่0440เอาโลดมันอยาก
ม
คืออยู่ค่ะ
ได้อืมอยากได้มันออกปากมาแล้วครับ
บัดนี้ เพิ่นออกปากมาแล้ว
มันออกปากมาแล้ว
4004
4004
แต่ก็ฝันดีเดะเขาเอิ้นไปกินลาบเนื้อ
อืมฝันดีแล้วซั้นถูกคันซื้อเลขถูกแล้วแบบนี้
อืม โอ
ฝัน้
ได้ซื้อไว้แล้วบ่คะงวดนี้
บ่ทันได้ซื้อ
อ๋อในระยะเสี่ยง
ฝัน อืม
อันถ้ามีโอกาสถามบ้านเลขที่เพิ่นแหน่เด้อค่ะกับอายุ
ในฝัน จ้าหามาให้ดอก
ค่ะคืออยู่ค่ะคันฝันเห็นเนื้อนี่จั่งใดก็เข้าเดะ
อันนอนพู้นล่ะ อืม
เขาเลี้ยงจั่งซี้เนาะเขามาเอิ้นน่ะบัดนี้เจ๊วออายุจักปีล่ะค่ะ
อืมเขาเอิ้นไปกิน เจ้พออายุ71 72แล้ว
อ๋อ
พ.ศ. 93
มันตรงกับหมู่บ้านเพิ่นตั่วนี้
493 อืม
หมู่บ้านเพิ่นก็หมู่ที่17
อืม
โอ
71 72
แต่
้
แล้ว
ว่าเจ๊วอมัก40
อืม
น้ำท่วมหมู่บ้านโนน
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
อันนั้นหมู่ที่หมู่ที่ใดหมู่ที่4ตั่วนะ
หมู่
ฮะ
ฮะ
เออหมู่ที่4ที่บ้าน
หมู่ที่4
หมู่ที่4ที่บ้านน่ะบ้านโนน
ติบ่แม่นหมู่17เนาะเรา
หมู่ที่สี่
17 14
เว้าผิด
สี่หรือ 17ครับ
17 17
เขาเปลี่ยนแล้ว
ติ
17
แม่นทางพี่ยังค่อยหมู่4
ติ
แม่น
หมู่17โอ๊ยก็มา17พู้นตั่วบัดนี้
อืม
แม่นอยู่หมู่17นี่
ตี
กับ
อืม
ง่ายๆเลยคนตายเป็นศูนย์แม่หญิงเป็นสี่
อืม มันก็ย้ายไปแต่พู้นมาโดนแล้วเนาะก็บ่รู้จัก
แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วบ่ค่ะผู้เพิ่นตายเป็นผู้เฒ่า
เฒ่าแล้วอายุเพิ่นจัก
สิบ่904บ่เจ้
ให้เลาจัก
ผู้เฒ่าเป็นเก้าเดะ
80พู้นล่ะ
เลาจักปีล่ะ
เลาก็สิ70 80แล้วตั่วเลาเฒ่าโดนแล้ว
70-80นี่เนาะอืม
ยายงบ เอื้อยยายศรีนะยายศรีอาศรีอาหลองอาทองน่ะ
โอ้เป็นพี่น้องกันบ่คะนี่
แต่ อืมพี่น้องกันเลาตายแล้วเมียว่าตู้ไหมตายตู้งบ
940 840นั่นแหละครับเนาะ
เออนั่นล่ะ
อืม 940 840
เพิ่นเลยตายเลยฝันไปเห็นเพิ่น
ครับ
ก็สิ940ตั่วมันละผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
นามเก่า
อืม
ถ้ามันออกสิเจ๋งๆเดะล่ะดวงไผดวงมันเดะล่ะ
แมนอยู่ครับอันนี้เป็นแนวทางครับเจ๊วอ
แนวทาง
ครับผม
มันสิให้โชคมา คันให้โชคมาให้เพิ่นถูกแล้วซื้อโทรศัพท์มาให้แหน่
อืม <laughs>
บ่มีโทรศัพท์ใช้บ่ค่ะ
<laughs> บ่มีโทรศัพท์ใช้
โอ้
โอ
<laughs> อ้ยู่กับไผค่ะอยู่บ้านนี่
โทรก็บ่เป็น อยู่กับหลาน
โอ
มีแต่ฟังกับห้ลานซื่อซื่อ
ครับ
ค่ะ
หลวงตาบ่มีดอก ตาโทรบ่เป็น
อืม
อืม
ค่ะ
ขายขายส้มตำเปล่าครับ
ขายส้มตำได้มื้อละ10ละ20เท่านั้น เงียบหลาย
นำบ้านนอกเราเนาะ
ลางมื้อก็ได้ขาย
โอ้
ลางมื้อก็บ่ได้ขายก็นอนเล่นจั่งซี้ล่ะ
อืมมันโควิดเนาะค่ะคนบ่ย่าง
มันโควิดคนบ่ค่อยมาเขาไปเกี่ยวข้าวเบิด
อื
อืม
ม
มื้ออื่นมื้อรื้อก็บุญบ้านม่วงแล้วล่ะ วันที่ 9นี่
ครับ
อืม
มันสิมาเก้าตั่ว วันที่ 9ก็
อ้าว
เออ
บุญบ้านม่วงแหมนาง
อืม
940ตั่ว
ค่ะคืออยู่ค่ะ
สิหยอดจักร้อยคูณร้อยกันดอกเว้ย <laughs> ผมทุกข์ผมยากซะบ่
อืม
เนาะ
<laughs>
ครับ
นั่นล่ะ
ค่ะเอารางวัลที่หนึ่งเลยค่ะดึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโลด
จ้า รางวัลที่หนึ่งล่ะไผอยากได้ก็ซื้อเอาโลด ฟ้อนให้เบิ่งบัดนี้
โอ๊ยอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
จ้า
โอ้
รางวัลที่หนึ่ง
เริ่ม FC ค่ะ
โอ้ฟ้อนให้ดูพร้อม
ฟ้อนได้เด้อเพราะมันเข้ามาแล้วนี่ ยาปู่เข้ามาสิงมาแล้วนี่เห็นบ่
อืม
ร่างเราก็สิเข้าก็สิได้
อืม
สิเป็นหยัง นั่นล่ะ
ค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะอย่าลืมสอบถามอายุเพิ่นให้แหน่เด้อค่ะกับทะเบียนบ้าน
จ้า
ฝันจั่งซี้คืออยู่ค่ะคือ
ยังบ่ได้ไปเรือนอีเบียนบ่ทันได้มาซื้อบักหุ่ง อีเบียนบ่ทันได้มา
ค่ะ
เบียนลูกสาวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หลังร้านแคน หลังฝันนั่นล่ะ
ครับเดี๋ยวก็เรามาตามอีกโค้งสุดท้าย
ค่ะ เดี๋ยวค่อยโค้งสุดท้ายเนาะเจ๊วอเนาะจะมาตามอีกรอบหนึ่งค่ะ
จ้าค่อยมาอีก จ้า มาตามโลด
ครับผม
<chuckles> ขอบ
แม่นแม่นให้เพิ่นได้นำแหน่
ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะให้แม่นๆเนาะค่ะอวยพรให้
จ้า
FC แหน่ค่ะ
อวยพรให้ FC อยู่ดีมีแรงถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้
ส
อ
สา
าธ
ธุ
สาธุ
ุ
มา
<chuckles> จะฟ้อนอย่างเดียวเลยเจ๊วอ <laughs>
ม่วนตั่ว มักม่วนตั่ว มัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นความฝันของเจ๊วอนะครับผมฝันว่าได้เจอฝันว่าญาติที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ได้ มาชวนไปงานนะครับผมที่บ้าน นะครับ ส่วนบ้านเลขที่กับอายุเดี๋ยวทางแอดมินก็จะมาติดตามอีกโค้งสุดท้ายนะครับผม ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ